สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสาธิตการติด lens protector ของ Sony Xperia วัน Mark ห้า นะครับ ในกล่องนะครับ แกะออกมา ก็จะมี ตัว lens protector นะครับ กับตัวอุปกรณ์นะครับ ตัว lens protector เนี่ยก็คือมันจะเป็นแบบชิ้นเดียวเป็นบล็อกเดียวนะครับ ทีนี้เวลาติดก็ เราต้องทำความสะอาดละเคลียร์ฝุ่นให้พร้อมเลยนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ ทำความสะอาด แต่อันนี้เครื่องมันเครื่องเครื่องใหม่เพิ่งแกะออกจากกล่อง มันอาจจะ ไม่ได้มันนะครับ เราก็ไม่ต้องใช้ผ้าแอลกอฮอล์เปียกในการเช็ด ในกรณีที่มีเศษฝุ่นอยู่ขอบแบบนี้นะครับ ต้องเอาให้ออกนะครับ ไม่ออกก็ใช้แปรงสีฟันในการแปรงออกนะครับ แล้วก็ใช้ที่เป่า เป่าออกให้หมดนะครับ เพื่อเตรียมพร้อมในการติดนะครับ มันจะเป็นการติดเข้าไปแบบนี้นะครับ เราก็ เคลียร์ฝุ่นให้พร้อมกันนะครับ ทำความสะอาดนะครับ ถ้าเครื่อง แกะ เครื่องใหม่แกะกล่องนะครับ ติดไม่ยากครับ มันจะ ค่อนข้างสะอาดอยู่แล้วนะครับ ที่เวลาลอกนะครับ ก็คือลอกแผ่นสีดำข้างหลังนี้ออกนะครับ ปึ๊บ นะคว่ำไว้ แล้วก็ เร่งนะครับ ปึ๊บ ครอบลงไปนะครับ ทีนี้ครอบลงไปแล้วหลังจากนั้น ใช้ผ้านะครับรีด นิดหนึ่งนะครับ กดนิดหนึ่งนะครับ กดย้ำๆนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้ มันสามารถแกะออกมานะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัว lens protector ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ การติดตั้งก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและอุดหนุนครับ สวัสดีครับ